ลำนี้ของพี่แจ็คนะครับ จะเป็นลัว 13.5
สวัสดีครับ คุณอุ๊ดดี้ลัว
พี่แจ็คแพ็คเรือโดยหลังคานะครับ ขึ้นแหลก
ทำงานง่าย
อ่ะแล้วพี่เตี้ยพี่ขึ้นได้ไงอ่ะพี่
อ้าวเขาไม่ได้เตี้ยขนาดที่บ้องขึ้นไม่ได้สัตว์
ไม่มีคนบ่นไงผมเคยแนะนำว่าขึ้นหลังคาเขาบอกเขาตัวเตี้ย ผมเลยอยากรู้เนี่ยพี่แจ็คสูงเท่าไหร่วะ160กว่า
เขาหญิงเอาดิครับ
<laughs> ผม
ทางขึ้นมันมีเยอะแยะ
ก็มีไงพี่ผมก็เลยบอกเอาลองพี่
ไม่งั้นคนเตี้ยมันก็ต้องอยู่บ้านชั้นเดียวดิ
<laughs> อันนี้เทคนิคการขึ้นนะครับ ก็แล้วแต่คนขึ้น จะข้างบ้างหน้าบ้างหลังข้างบ้างหลังบ้างก็แล้วแต่นะครับ ส่วนของพี่แจ็คขึ้นจากด้านหลัง เรือลำนี้เป็นเรือตัวที่ท็อปของท็อปครับ13ลัว 13.5 ท็อปที่สุดแล้วครับสำหรับสายพาย
จะเอาให้เสร็จเลยเหรอ
เอาถ่ายให้เสร็จดิพี่ผมถ่ายเลยนี่
กูจะพักแล้วเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ คิดถึงแจ็คกี้ป่ะตอนนี้มีแต่ผอ.แจ็คเนี่ย พี่รัดอะไรอ่ะ
ก็มันมีเชือกผูกไว้ทิ้งไว้เฉยๆแต่ก็เลยไม่มีมันจะปิ้ว
อ๋อพี่รัดท้ายอีก
จริงๆไม่ต้องรัดก็ได้
ทำไม
ก็เชือกมันห้อยไปห้อยมากูก็เลยรำคาญเพราะกูผูกไว้ข้างบนไง
อ๋อ อ๋อก็เลยรัดได้อีกโอ้โหเจ๋งอ่ะพี่ ใช้เชือกได้คุ้มจริงๆเลย
มีความรับผิดชอบต่อสังคม
อ๋อเหรอ เดี๋ยวนะครับ พี่แจ็คผมเกะกะพี่ป่ะ
ไม่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนี่พี่แจ็ค
นี่มีไหม เตี้ยมีปัญหาอะไรไหม
ฮะ
เตี้ยแล้วมีปัญหาอะไรไหม
ก็เนี่ยเขาบอกว่าเตี้ยนู่นพี่ผมเคยแนะนำไปแล้วก็บอกเขาเตี้ยผมเลยอยากเขาดูว่าเนี่ยพี่ก็เตี้ย เอ้ยไม่ดิพี่เขาเรียกว่าหุ่นล่ำ ไอ้ไปเสือกอะไรกับพี่แจ็คอะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
เกะกะครับอย่างนี้เกะกะคือช่วยตัวเองนะครับเราเรียนมาด้วยการช่วยตัวเองมาตลอด
มีต่อเบรกไว้ด้วยเว้ย
นะขอมีต่อเบรกไว้ด้วย
โอเค
เสร็จพิธีครับผอ.แจ็คก็ขึ้นลงแบบง่ายๆ
ตอนเก็บที่กูเนี่ยเอาเชือกไว้ผูก
ไหน
เชือกที่ห้อยเนี่ย
อ๋อเชือกไว้ผูกเวลาที่ดึง
ผูกหัวเรือแล้วก็ดึงขึ้นไปเลยเฉย
อ๋อเออใช่ใช่เจ๋งเลยพี่
จริงๆว่าจะใช้วินไงแต่ว่า มันต้องซื้อวินอีกตัวนึง ไอ้จะเวอร์ไปใช้คนก็ได้
ฮะ
ใช้กลุ่มเลย
ต้องวินเลยเหรอพี่โอ้ยพี่มันเหนือจริงๆอ่ะ แต่ไอเดียพี่ผมว่าเจ๋งว่ะ ที่ดึงขึ้นอ่ะ
ดันขึ้นหนัก
ดันขึ้นหนักใช่ แต่ก็อีกละก็ต้องเตรียมนะครับแหลก ของพี่แจ็คมันแข็งแรงไงพี่ ออฟรถโดยแท้ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะ feelfree สายออฟโรดใช่ไหม
ใช่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ทางชันก็อย่างนี้แหละ
แค่นี้ก่อน พี่ลงก่อน
ฮะ
พี่ลงก่อน
ตอนนี้เป็นผอแจ็คหอบแดกเลยพี่กูเนี่ยตอนที่เป็นแจ็คกี้นะครับผู้ชายคนนี้เป็น ชายกำยำล่ำสัน ที่เห็นทุกวันนี้ไขมันนะครับอยู่ภายกล้ามเนื้ออยู่ภายใต้ไขมัน
สำหรับรถ4ประตูนะครับ วิธีการ เอาเรือลง
สายลับ feelfree กับเพื่อนก็ป่นไป
บ่นครับมีอาการบ่นของ คุณลุงท่านหนึ่ง นี่ครับเป็นไททัน4ประตูนะครับ ซึ่ง
ปกติลำนี้อยู่ท้ายกระบะครับแต่วันนี้เผอิญ มีเรือมาเพิ่มอีกหนึ่งลำ ดีนะไม่มีไอ เอาเพิ่มอีกสองเดี๋ยวขนให้ดูเลย ไททันคันนี้เคยขนอยู่4ลำ5ลำ เต็มที่ครับ เต็มพิกัด
ดูนะครับ สำหรับรถ4ประตูวิธีการเอาเรือ ความยาว 12.5 ไม่ยากครับ ตอนนี้ครับสีถลอกไปแล้วครับผม นะครับ ธรรมดาของคนตัวเล็กเล่นเรือใหญ่นะครับ
กดตรงนี้ เอาสายมา ไปไม่เลย โอเคสาย
เรียบร้อยครับถึงพื้นโดยสวัสดิภาพ
ถึงพื้นโดยสวัสดิภาพ โมเกน 12.5 โมเกนตัวนี้ modify มาเรียบร้อย DIY เรียบร้อยครับ
โอเคครับ
ทำเบ็ดลงมา เก็บรถผมเบาแล้วตีแล้วก็ไล่ตีก็เมื่อกี้เนี่ยไหลเข้ามาไหลตีเข้ามาเนี่ยเพิ่งโดนเมื่อกี้เนี่ย
เหรอ
ครับ
เออเออโอเคโอเค
ไป ไหลลงไปดิ มี ใช่ 7.4 อันนี้ DC แต่ หมุนแม่งก็ไม่มันเท่ากับ XG หรอก ฮะ กูโดเค รอบ XG Extra Gear Extra Gear ของกูแค่ High Gear ตัวเนี้ย ฮะ อยู่ในน้ำ ใครจะไปรู้วะ จังหวะแม่งอยู่ตรงนั้นพอดีละ ฮะ ใช่
ปลาไร้เหงือกอย่างเงี้ยแหละ
ฮะ
ปลาไร้เหงือก
รออันนี้ร้อยอยู่ในเรือแล้วทีเนี้ย ร้อยเหงือกไปร้อยในเรือแล้วกัดกูกล้วยเนี่ยที่กัดขากูนี่แหละทีนี้ อย่ากัดขากูแล้วกัน เขาอยู่ตรงขาไง